สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เป็นการอัดคลิปยามกลางคืนเด้อจ้า ตอนนี้ตาลอยหมดแล้วพี่น้อง ก็คือนำตามเบิ่งข่าว หนุ่มลูกครึ่งเจสซี่นั่นล่ะพี่น้อง ลางเทื่อข้อยก็รู้สึกว่าพื้นฐานของครอบครัวเขาบ่ค่อยดีเท่าที่ควร เบิ่งทรงว่าพ่อนี่จะตามใจลูกชายคนนี้ค่อนข้างมาก และโยนความผิดทุกอย่างให้ผู้เป็นแม่ ผู้เป็นเมียเด้อพี่น้อง ข้อยสังเกตหลายเทื่อแล้วแม่ลาวเวลาออกโหนกระแสออกหยัง รู้สึกว่าแม่ญิงคนนี้ได้รับการกดดันรอบข้างทุกสิ่งทุกอย่าง และโดนผลักภาระให้เป็นคนรับความผิดทุกๆอย่าง แต่ข้อยบอกนะ สำหรับการเป็นเมียฝรั่ง จริง บ่ว่าสิเป็นสังคมรอบข้างก็ซ่าง ถ้าผัวเฮ็ดดี เขาสิบอกว่าผัวนั่นดี เมียบ่ดี แต่ถ้าผัวเฮ็ดบ่ดี เขาสิบอกว่าเมียมันนั่นล่ะเป็นคนเสี้ยม ถ้าลูกเฮ็ดบ่ดี เขาก็บ่ได้โทษว่าพ่อ เขาก็โทษแม่เหมือนเดิม แล้วเวลาสังเกตเบิ่งท่าทางจากการสัมภาษณ์ จากการอิหยังแล้ว เบิ่งทรงว่าพ่อเนี่ยสิโยนความผิดให้แม่จนเป็นเรื่องเคยชิน ทั้งๆที่การที่แม่ออกมาฟ้อง หรือมาเรียกร้องเงิน สาเหตุส่วนหนึ่งน่าสิเกิดจากสามีไปทวงเอาเงินจากผู้เป็นภรรยา แต่ผันเวลาอยู่ต่อหน้าลูกกลับเป็นอีกคนหนึ่ง มันน่าปวดประสาท และเขาบอกว่าเหมือนกับว่าพื้นฐานก็คือพ่อแม่นี่ทะเลาะกัน จนพ่อนี่ได้มีการแยกออกไปอยู่ข้างนอก แต่ลูกก็อยู่ในความดูแลของผู้เป็นแม่ บ่ได้อยู่ในความดูแลของคนเป็นพ่อ คนเป็นพ่อหนีไปใช้ สำหรับข้อยนะ ข้อยเว้าว่าหนีไปใช้ชีวิตสบายๆคนเดียว โดยทิ้งทุกอย่างให้แม่ ให้ผู้เป็นภรรยา แล้วก็โยนความผิดการดูแลต่างๆให้เมีย ลูกบ่ดีก็โทษเมีย เงินหายก็โทษเมีย ทุกสิ่งทุกอย่างให้เมียออกหน้า แต่พอจุดสิคลี่คลายกับเจ้าเองเป็นคนดีเป็นเสาหลักให้กับลูก ถ้าสมมุติว่าตัวเองดี ตัวเองรักลูกจริงๆ สิไปฟ้องลูกข้อหาลักขโมยทำไม แล้วจะไปทวงเงินก้อนนี้กับผู้เป็นภรรยาทำไม ในเมื่อฮู้อยู่แล้วผู้เป็นภรรยาไม่ได้เอาไป ไม่ได้เอาเงินก้อนนี้ของคุณไป บางสิ่งบางอย่างหนูก็รู้นะ ในมุมที่เป็นเมียฝรั่งคือกัน การได้รับกดดันมันมาจากทุกรอบทิศทุกทาง ข้อยถึงบอกว่าลางคนอยากได้สามีฝรั่ง ข้อยเว้าง่ายๆ ว่าให้เตรียมใจ เตรียมใจอิหยังฮู้บ่ เตรียมใจที่จะโดนสังคมรอบข้างตราหน้าว่าเป็นคนผิด บ่ว่าความผิดนั้นจะอยู่ที่เราหรือไม่อยู่ที่เรา จะเป็นผัว จะเป็นลูก หรือจะเป็นใครที่รอบตัวเฮา คือเฮาต้องเป็นคนผิดผู้เดียว จริงๆ และเฮาก็ต้องมานั่งรับใช้ รับจ่าย รับทุกสิ่งทุกอย่าง รับในที่นี้ รับทั้งเงินทอง รับทั้งความรู้สึก รับทั้งความกดดันรอบข้าง แล้วอีกอย่างหนึ่ง การมีลูกเป็นลูกครึ่ง หลายครอบครัวสิมีการเว้าใส่เฮาเวลาเฮาไปซื้อของเด้พี่น้อง สิเว้าใส่ในลักษณะเว้าว่า ลูกครึ่งกะด้อ ของส่ำนี้เป็นหยังคือบ่ซื้อให้ลูก ลูกไห้อยากได้นั่นอยากได้นี่ เป็นหยังคือบ่ซื้อให้ เงินอยู่เต็มกระเป๋าอยู่ หรือแม้กระทั่งว่า เอาแต่เงินของพ่อเขา แต่บ่นี่ เหมือนสังคมรอบข้างให้ความคิดเห็นบ่ดี เกี่ยวกับคนเป็นแม่ เวลาแม่บ่ตามใจลูก จริงๆ เรื่องนี้ที่ข้อยมีลูก แม้ว่าลูกข้อยยังน้อยอยู่ แต่ข้อยก็โดนแบบนี้มาโดยตลอด แต่ข้อยก็มีวิธีการสอนลูกเนาะ ข้อยอาจสิเว้าได้ เพราะตอนนี้ลูกข้อยยังน้อย แต่ลูกข้อยใหญ่ขึ้นมา ข้อยก็ยังบ่แน่ใจว่าเขาสิเป็นยังไง แต่ทุกวันนี้ข้อยพยายามสอนว่า แม่คุณเป็นคนไทย ถึงแม้กระทั่งพ่อคุณสิเป็นฝรั่งก็ซ่าง เขาหาเงินมา เขาก็แลกด้วยแรงงานของเขา เขาบ่ได้ได้เงินมาง่ายๆ และการที่เฮาสิใช้เงินออกไป เฮาก็ต้องคิดหน้าคิดหลัง เธอมีเงินจักบาทมื้อนี้ ใช้แล้วหมดหรือยัง หมดแล้ว อ่ะ แล้วไป เงินก้อนใหม่บ่ทันมา คุณต้องอดทนรอ อาจสิเป็นมื้อต่อมื้อก็ซ่างกับเด็กน้อย หลายคนบอกว่าเด็กน้อยเพียงแค่นี้ จะไปซีเรียสอิหยัง ข้อยโดนมาหลายเทื่อกับเรื่องคำแบบนี้ เว้าก็เว้า โดนมาหลายครั้ง แต่ข้อยก็คิดไปว่า นี่มันเป็นวิธีสอนของข้อย ไผสิสอนลูกจั่งใด ข้อยบ่ขอไปข้องเกี่ยว ทุกคนมีมุมมีหนทางในการสอนลูกที่แตกต่างกัน และสิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือประเมินความเข้าใจของลูก และก็พยายามอย่าให้ลูกได้ไปฟังเสียงรอบข้างมากเกินไป เพราะในบางทีคนอื่นเขาบ่ได้มาแบกรับ เขาบ่ได้มารับผิดชอบ หนูพูดแบบนี้กับลูก แม้ว่าลูกกำลังน้อยอยู่ก็ซ่าง เขาบ่ได้มารับผิดชอบลูก เขาพูด เขาพูด ลูกสิติดคำนี้ เขาพูด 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 เฮาก็สิบอกว่า เขาพูด เขาเว้าแต่คำเว้า เขาบ่ได้หยิบยื่น ถูกไหม ถ้าคุณจะสอนลูกจริงๆ ก็คือว่าถ้าสมมุติลูกคุณอยากไปใช้ชีวิตเหมือนที่เขาเว้า ผู้เป็นแม่ทำใจและปล่อยไป ถ้าผู้เป็นสามีคิดไปว่า ความผิดทุกอย่างตกอยู่ที่เจ้า เจ้าก็ปล่อยเขาไป แล้วก็ให้เขาเลี้ยงลูกเขาไปเลย ข้อยกับสามีข้อยก็เว้าจั่งซี้กับเขาเหมือนกัน ถ้าคุณคิดว่าการสอนของฉันแบบนี้มันบ่ดี มันบ่ถูก ให้คุณสอนไป และให้คุณสังเกตลูกคุณ ถ้าลูกคุณมีอาการดื้อดึงหรือบ่เข้าใจ หรือมีข้อต่อต้านกับคุณ แล้วคุณไม่สามารถจัดการได้ อย่าโยนภาระ อย่าโยนความผิดมาที่ฉัน สิเว้ากับแฟนแบบนี้เลย แล้วถ้าคุณคิดว่าคุณเอาลูกคุณบ่อยู่ ก็โยนมาให้ฉัน แต่คุณต้องให้อำนาจในการตัดสินใจของฉัน 100% อันนี้บ่ได้เว้าในเรื่องเอกสาร เว้าในเรื่องการสอน เพราะว่าบางทีสังคมไทยกับสังคมฝรั่งสิสอนกันแตกต่างกัน แล้วการสอนที่แตกต่างสิเฮ็ดให้เด็กน้อยรู้สึกสงสัยว่าสิ่งที่เฮาสอนนี่มันถูกอีหลีบ่ หรือมันบ่ถูก แต่ส่วนมากเด็กน้อยสิเทใจไปให้ผู้ใด คือคนที่เว้าม่วน ให้และยอมเขาซุอย่าง ปากหวาน ตามใจ เห็นเหมือนว่าเขาเฮ็ดอิหยังก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง จริงๆ เด็กชอบแบบนี้ แต่เรามีวิธีสอนก็คือมีการชี้ให้เบิ่ง เขาสอนแบบนี้ เขาให้อิหยังเฮาแหน่ หรือเขาแค่ใช้แค่คำพูด แล้วให้เรามาขโมยของที่บ้าน เอาไปสู่เขากิน ก็ให้คิดดูดีๆ อันนี้ในฐานะแม่ที่ว่าลูกอายุแค่ 5 ขวบ 6 ขวบ เวลาเขาไปเจอเพื่อน แล้วเพื่อนบอกจั่งซั้นจั่งซี้ เฮาสิถามเลย เราก็มีมุมชี้ในมุมของเฮา คาดว่าแม่เขาก็มีความชี้ แต่ว่าบังเอิญว่าความขัดแย้งของพ่อแม่มันค่อนข้างเยอะ รอยกว้าง คือเว้ากันแล้วไม่ลงรอย การสอนมันเลยเป็นเรื่องลำบาก มันเลยทำให้ลูกเป็นไบโพล่า แต่โชคดีของข่อยก็คือว่า ข่อยเว้ากับเขาอยู่ตลอดเวลา ถ้าเธอจะสอน ฉันจะปล่อยให้เธอสอน เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าการสอนที่แตกต่างเฮ็ดให้เด็กรู้สึกขัดแย้ง เวลาสอนต้องไปในทิศทางเดียวกัน แต่ข่อยอะจะเว้าในทำนองว่า ปัจจุบันอยู่เมืองไทย ต้องให้ฉันสอน เพราะฉันเป็นคนไทย ฉันฮู้สังคมบ้านฉันเป็นยังไง แต่ถ้ามื้อใดย้ายไปอยู่สวิส ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเธอ แฟนเป็นคนสวิสเนาะ เป็นหน้าที่ของเธอ ที่จะสอนลูก เพราะฉันบ่ได้มีความเข้าใจ หรือพื้นฐานอิหยังในครอบครัวของเธอ ในประเทศของเธอ จะเป็นแบบนี้ ก็คือสิเว้ากับสามีแบบนี้ เว้าจนเขาเข้าใจ ทุกวันนี้ก็เลยมาปรับแก้ในการสอนลูก มื้อนี้ก็เว้ายาวแน่เนาะพี่น้อง เว้าเรื่องเขาปนเรื่องของเจ้าของ แต่ก็เล่าในมุมที่ว่าเจ้าของนี่เป็นเมียฝรั่งเหมือนกันที่โดนกดดันมา อยากให้เข้าใจทางแม่ด้วย แล้วก็เข้าใจทางเด็กน้อย เด็กน้อยอาจสิกำลังคิด กำลังหลงไปนำคำเว้าคำจาที่ยกเขาดีเลิศ โดยบ่ได้คำนึงถึงผลอิหยังหรอก พูดจริงๆ บ่ได้คำนึงถึงผลอิหยังหรอก เพราะว่าอยู่บ้านเขาคือคนบ่ดี แต่พอออกข้างนอกเขาคนดี แต่พูดจริงๆ ว่าฝรั่งมักแบบนี้ ในสายเลือดเขาชอบคน เขาชอบคนประจบประแจงอะ ดูไปแล้วเนาะ แล้ว แต่แม่คิดว่าน่าสิฮู้จักลูก แต่หลายอย่างที่ว่าลูกบอกว่าให้คลานเข่า ให้โน่นให้นี่ เรื่องนี้ก็ถือว่าหนักนะ ให้ลูกคลานเข่าเก็บของ แต่ก็ต้องไปดูบริบทอื่นๆ แล้วก็ปัญหาคือแม่อาจจะไม่ได้ชี้จุดว่าสาเหตุเกิดจากอิหยัง แล้วมันเฮ็ดให้ลูกรู้สึกด้อยค่าต่ำต้อย แต่มันก็แค่บางเหตุการณ์บางอย่าง แต่ว่าอาจจะบ่มีการชี้แจง ก็เลยบ่เข้าใจว่าเพราะอะไร แล้วก็เรื่องที่เขาไปเอาสมุดบัญชี คิดว่าแม่ก็คงสิคิดว่าย้านเขาหลอกเอาเงินลูก ก็เลยบ่ให้ ก็เลยเว้าบ่ดี แล้วก็ด้วยความที่ว่ารับกดดันมาจากรอบข้าง บางทีการพลาดพลั้งในคำเว้า มันก็มี แต่ว่าเด็กบ่ยินยอมที่จะเข้าใจ แต่ก็ยังว่าแหละ เขาโตมาถึงตอนนี้แล้ว และอีกอย่างหนึ่งเขา เขาค่อนข้างที่จะสอนไม่ได้แล้วอะ ถ้าพูดจริงๆ นะ สำหรับตัวข่อยนะ ค่อนข้างที่จะสอนบ่ได้ มีเพียงแค่ประสบการณ์เท่านั้นที่จะสอนเขาได้ ดูทรงนะ การที่ว่าทั้งสองคนพยายามกางปีกปกป้องในฝั่งของเจ้าของ ในด้านของเจ้าของ มันอาจจะบ่ได้เป็นผลดีเสมอไปกับเด็กคนนี้ สิ่งที่เป็นผลดีที่สุดก็คืออย่าให้เขามีเงิน อย่าให้เขาถือเงิน ให้เขามีส่ำเด็กน้อยพึงมี และบ่อย่าให้เขาฮู้เรื่องเงินเรื่องหยังมากเกินไป แล้วก็บ่ให้เขาฮู้เอาเงินตัวนี้ไป แล้วรอดูว่าผู้หญิงที่เขาคิดว่าดี ที่จะเลี้ยงดูเขา ที่รักเขาเหมือนลูก จะยังฮักและดูแลเขาต่อไปไหม นั่นแหละ เนาะ